เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคำว่ารวยถึงมักมาคู่กับความเหนื่อย เราวิ่งตามหาเงินทองเหมือนหนูถีบจักร ยิ่งวิ่ง ยิ่งเหนื่อย ยิ่งท้อ ในทางธรรมและความจริงของชีวิต ความทุกข์ทางการเงินไม่ได้เกิดจากตัวเลขในบัญชีที่น้อยเกินไปเพียงอย่างเดียวครับ แต่เกิดจากใจที่มองไม่เห็นอนาคต เรามักใช้ชีวิตอยู่แค่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ จนลืมไปว่าอีก 5 ปี หรืออีก 10 ปีข้างหน้า ก็ยังมีตัวเราอีกคนหนึ่งรอคอยเราอยู่ เขาคือตัวเราในอนาคตครับ ลองหลับตาลงเบาๆนะครับ ลองจินตนาการดูสิว่า ถ้าวันนี้คุณยังใช้เงินเพื่อถมความสุขชั่วคราว ตัวคุณในอีก 5 ปีข้างหน้า เขาจะมองกลับมาหาคุณด้วยสายตาแบบไหน เขาอาจจะกำลังร้องไห้ หรือกำลังนั่งกุมขมับด้วยความเครียดจากหนี้สินที่เราเป็นคนก่อไว้ในวันนี้ ความจริงที่น่าตกใจคือ สมองของเรามักเล่นตลกครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราในอนาคตคือคนแปลกหน้า เราเลยกล้าโยนภาระไปให้เขา กล้าขโมยความสุขของเขามาใช้ก่อน แต่ในซีรีส์นี้เราจะมาปรับจูนจิตใจกันใหม่ เราจะสร้างสะพานเชื่อมโยงระหว่างตัวคุณในวันนี้ กับเศรษฐีผู้มีความสุขในอีก 5 ปีข้างหน้าให้เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อใจเชื่อมถึงกัน ความมั่งคั่งจะไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่มันจะเกิดจากความรักที่คุณมีให้ต่อตัวคุณเองครับ ในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่าทำไมสมองของเราถึงใจร้ายกับอนาคตของตัวเองนัก และเราจะใช้ธรรมะข้อไหนมาเป็นยารักษาใจดวงนี้ ติดตามต่อนะครับ จากตอนที่แล้วที่เราทิ้งท้ายไว้ว่า สมองของเรามักมองตัวเราในอนาคตเป็นคนอื่น วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกลไกนี้ เพื่อที่จะได้ก้าวข้ามมันไปให้ได้ครับ ในทางวิทยาศาสตร์ มีการค้นพบผ่านภาพสแกนสมองที่น่าสนใจมากครับ เวลาที่เราคิดถึงตัวเองในปัจจุบัน สมองส่วนหนึ่งจะทำงานสว่างวาบขึ้นมา แต่พอให้คิดถึงตัวเองในอีก 10 ปีข้างหน้า แสงไฟในสมองส่วนนั้นกลับริบหรี่ลง จนดูเหมือนเวลาเราคิดถึงคนแปลกหน้าข้างถนน นี่คือเหตุผลทางชีวภาพครับ ว่าทำไมเราถึงเก็บเงินไม่ได้ เพราะลึกๆแล้วจิตใต้สำนึกเราคิดว่าทำไมฉันต้องประหยัดให้ไอ้คนแปลกหน้าคนนั้นด้วย สู้เอาเงินมาซื้อความสุขให้ฉันตอนนี้ดีกว่า นี่คือมายากลของกาลเวลาที่หลอกตาเราครับ ในทางธรรม สิ่งนี้เรียกว่าความไม่รู้หรืออวิชชาที่ทำให้เรามองไม่เห็นความต่อเนื่องของเหตุและผล เราลืมไปว่า กรรมหรือการกระทำในวันนี้ คือแม่พิมพ์ที่จะหล่อหลอมรูปร่างชีวิตของเราในวันพรุ่งนี้ ถ้าเปรียบชีวิตเหมือนสายน้ำสายน้ำที่ไหลผ่านหน้าบ้านคุณในวันนี้กับสายน้ำที่จะไหลไปถึงมหาสมุทรในอีก5 ปีมันคือน้ำสายเดียวกันครับ ถ้าวันนี้เราทิ้งขยะลงแม่น้ำปลายทางย่อมเน่าเสียแต่ถ้าวันนี้เราลอยดอกไม้ลงไปปลายทางย่อมงดงาม เราต้องเริ่มฝึกสติให้รู้เท่าทันความคิดที่ว่าเอาไว้ก่อนหรือเดี๋ยวค่อยเริ่มเพราะทุกครั้งที่เราผัดวันประกันพรุ่งคือการที่เรากำลังผลักภาระหนักอึ้งไปบนบ่าของคนที่เรารักที่สุดนั่นก็คือตัวเราเองในอนาคตครับ แล้วเราจะทำอย่างไรให้เรารู้สึกรักและผูกพันกับคนแปลกหน้าในอนาคตคนนั้นคำตอบอยู่ที่การสื่อสารครับในตอนหน้าผมจะพาคุณไปทำกิจกรรมที่ลึกซึ้งที่สุดคือการเขียนจดหมายข้ามเวลาครับ ในตอนนี้เราจะเริ่มเข้าสู่หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนั่นคือการสร้างเครื่องมือทางจิตใจที่เรียกว่าจดหมายจากอนาคตครับ หลายคนอาจจะเคยเขียนจดหมายหาเพื่อนหาคนรักแต่น้อยคนนักที่จะเคยได้รับจดหมายจากตัวเองที่ประสบความสำเร็จแล้ว ลองจินตนาการตามผมนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เวลาได้ล่วงเลยไปแล้ว5 ปีและคุณใช่ครับคุณนั่นแหละได้กลายเป็นคนที่คุณอยากเป็นแล้วคุณมีฐานะที่มั่นคงมีเงินเก็บที่ทำให้อุ่นใจมีบ้านที่น่าอยู่และที่สำคัญคุณมีความสงบสุขในจิตใจอย่างเต็มเปี่ยม ผมอยากให้คุณลองสวมวิญญาณเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญคนนั้นแล้วหยิบปากกาขึ้นมาหรือจะพิมพ์ในโทรศัพท์ก็ได้ครับแต่การเขียนด้วยลายมือจะช่วยเชื่อมโยงสมองกับหัวใจได้ดีกว่า เขียนจดหมายกลับมาหาตัวคุณในวันนี้ที่กำลังนั่งฟังรายการนี้อยู่ การเขียนนี้ไม่ใช่การเขียนด้วยความโลภนะครับแต่การเขียนด้วยเมตตาธรรมเขียนด้วยความรักและความหวังดีเหมือนพี่ที่สอนน้องเหมือนคนที่ผ่านน้ำร้อนมาก่อนแล้วอยากบอกทางลัดให้คนที่กำลังเดินตามหลัง ในจดหมายนั้นผมอยากให้คุณเริ่มต้นด้วยคำว่าขอบคุณขอบคุณตัวคุณในวันนี้ที่ตัดสินใจเริ่มฟังรายการนี้ขอบคุณที่เริ่มคิดจะเก็บออมขอบคุณที่ยอมเหนื่อยในวันนี้เพื่อให้พี่คนนี้สบาย เมื่อจิตเราเริ่มสัมผัสได้ถึงความมีอยู่จริงของตัวตนในอนาคตความรู้สึกโดดเดี่ยวจะหายไปครับแรงบันดาลใจในการสร้างเนื้อสร้างตัวจะไม่ใช่ไฟไม่ฟางอีกต่อไปแต่มันจะเป็นตะเกียงน้ำมันที่โชติช่วงตลอดเวลา แต่การเขียนจดหมายให้ได้ผลดีที่สุดต้องมีเทคนิคในการบรรยายรายละเอียดครับรายละเอียดที่จะทำให้สมองของคุณเชื่อสนิทใจว่านี่คือเรื่องจริงไม่ใช่แค่ฝันกลางวันจะเขียนอย่างไรให้ส่งพลังเราจะไปเจาะลึกกันในตอนหน้าครับ เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดในจดหมายฉบับนั้นกันต่อ การจะสั่งสมองให้เปลี่ยนทิศทางชีวิต เราต้องใช้ผัสสะหรือประสาทสัมผัสทั้ง5เข้ามาช่วยครับ ในทางธรรม จิตรับรู้อารมณ์ผ่าน ตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ ในจดหมายที่คุณ ในฐานะคนรวยในอีก5 ปีข้างหน้า เขียนมาหาตัวเอง อย่าเขียนแค่ตัวเลขครับ อย่าเขียนแค่ว่าฉันมีเงิน10 ล้าน เพราะสมองส่วนอารมณ์จะไม่รู้สึกอะไรกับตัวเลขที่แห้งแล้ง แต่จงเขียนถึงความรู้สึกครับ ลองเขียนบรรยายบรรยากาศในวันที่คุณประสบความสำเร็จ จงเขียนถึงกลิ่นของกาแฟหอมกรุ่นที่คุณนั่งจิบในบ้านหลังใหม่ที่ปลอดหนี้ เขียนถึงเสียงหัวเราะของพ่อแม่ที่คุณพาไปเที่ยวพักผ่อนได้อย่างสบายใจ เขียนถึงสัมผัส ความรู้สึกนุ่มนวลของที่นอนเกรดดี ที่คุณทิ้งตัวลงนอนได้อย่างไร้กังวล และสำคัญที่สุดคือเขียนถึงความรู้สึกที่ใจ ความรู้สึกเบา สบาย เหมือนยกภูเขาออกจากอก ความรู้สึกที่ตื่นมาแล้วไม่ต้องกังวลว่าสิ้นเดือนจะมีเงินจ่ายค่าห้องไหม เมื่อคุณบรรยายสิ่งเหล่านี้ออกไป สมองของคุณจะหลั่งสารเคมีแห่งความสุขออกมา เสมือนว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว และนี่แหละครับคือเคล็ดลับ เมื่อสมองเสพติดความสุขจากความสงบและความมั่นคงนี้ มันจะเริ่มต่อต้านความสุขจอมปลอม ครั้งต่อไปที่คุณจะควักเงินซื้อของฟุ่มเฟือยเพียงเพื่ออวดใครบางคน ภาพความสงบสุขในอีก5 ปีข้างหน้าจะผุดขึ้นมาเตือนสติ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าของชิ้นนี้ไม่คุ้มเลย ถ้าต้องแลกกับความสงบใจในอนาคต การเขียนจดหมายแบบนี้คือการปักธงชัยลงในจิตใต้สำนึกครับ แต่เมื่อปักธงแล้วเราต้องมีวิธีการดูแลรักษาธงนั้นไม่ให้ล้มลง ซึ่งเราจะคุยกันต่อในตอนหน้าครับ ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดพลังงานหนึ่งที่ช่วยดึงดูดความมั่งคั่ง นั่นคือความกตัญญูหรือความรู้คุณครับ ปกติเรามักถูกสอนให้กตัญญูต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นเรื่องประเสริฐครับ แต่วันนี้ผมอยากชวนให้คุณฝึกกตัญญูต่อตนเองผ่านจดหมายฉบับเดิม ในเนื้อความของจดหมายให้ตัวคุณในอนาคต เขียนขอบคุณการกระทำเล็กๆน้อยๆของตัวคุณในปัจจุบันให้มากที่สุด ขอบคุณนะ ที่วันนั้นเธอตัดใจไม่ซื้อเสื้อตัวใหม่ แล้วเอาเงินมาหยอดกระปุกแทน ขอบคุณนะ ที่เธอยอมตื่นเช้ามาศึกษาความรู้เรื่องการลงทุนทำที่เธอก็ง่วงมาก ขอบคุณนะ ที่เธออดทนต่อคำชวนไปปาร์ตี้ และเลือกที่จะทำงานเสริม ทำไมต้องขอบคุณ เพราะจิตใจมนุษย์นั้นต้องการการยอมรับครับ และการยอมรับที่ทรงพลังที่สุด คือการยอมรับจากตัวเราเอง เมื่อเราได้รับคำขอบคุณจากอนาคต เราจะรู้สึกว่าความเหนื่อยยากในวันนี้มันมีความหมาย ในทางธรรมนี่คือการเจริญปิติให้เกิดขึ้นในจิต เมื่อจิตมีปิติ จิตจะมีกำลังครับ การเก็บเงินจะไม่ใช่เรื่องของการจำยอม หรือการบีบคั้นตัวเองอีกต่อไป แต่จะเป็นการทำด้วยความเต็มใจ เหมือนเรากำลังปรนนิบัติคนที่เรารัก ลองอ่านจดหมายส่วนนี้ซ้ำๆทุกเช้านะครับ ให้เสียงของอนาคตดังก้องในใจคุณ แล้วคุณจะพบว่าการเดินผ่านร้านกาแฟแพงๆ หรือของลดราคาจะกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น เพราะคุณรู้ว่ามีใครบางคนกำลังรอขอบคุณเงินก้อนนี้อยู่ที่ปลายทาง เมื่อใจฟูด้วยคำขอบคุณแล้ว เราจะเปลี่ยนพลังงานนี้ให้เป็นสัญญาใจที่มั่นคงได้อย่างไร ติดตามต่อในตอนหน้าครับ เดินทางมาถึงตอนที่ 6 แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนจากนามธรรมมาเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ เราจะแปลงจดหมายจากอนาคตให้เป็นสัจจะหรือคำมั่นสัญญา ในทางธรรม สัจจะคือความจริงใจ คือความตั้งมั่นที่ไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าขาดสัจจะเป้าหมายใด ๆ ก็ยากที่จะสำเร็จครับ เมื่อคุณได้จดหมายที่เขียนเสร็จสมบูรณ์แล้ว ผมอยากให้คุณทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า พิธีกรรมแห่งพันธสัญญา หาซองจดหมายสวยๆ ใส่จดหมายฉบับนั้นลงไป หรือถ้าใครถนัดเทคโนโลยีก็ตั้งเป็นภาพหน้าจอมือถือไว้เลยครับ จากนั้นให้คุณสร้างพยานวัตถุขึ้นมา นั่นคือการเปิดบัญชีธนาคารหรือสร้างพอร์ตการลงทุน แล้วตั้งชื่อบัญชีนั้นตามความฝันในจดหมายครับ อย่าตั้งชื่อว่าบัญชีเงินฝากเฉยๆนะครับ มันดูแห้งแล้งเกินไป ให้ตั้งชื่อว่า ทุนเกษียณสำราญของชื่อคุณ หรือเงินทุนอิสรภาพในอีก 5 ปี ทุกครั้งที่คุณโอนเงินเข้าไปในบัญชีนี้ แม้จะเป็นเงินเพียงหลักร้อย ขอให้คุณระลึกเสมอว่า คุณไม่ได้กำลังเสียเงินไปเก็บ แต่คุณกำลังส่งเสบียงไปให้ตัวคุณเองในอนาคต เหมือนเราใส่บาตรครับ เราทำบุญด้วยความสบายใจ การออมเงินก็เช่นกัน ให้ทำด้วยจิตที่สละออกจากการบริโภคปัจจุบัน เพื่อประโยชน์สุขที่ยิ่งใหญ่กว่าในภายภาคหน้า การมีชื่อบัญชีที่ชัดเจน คือเครื่องเตือนสติ เป็นสติสัมปชัญญะในรูปแบบของการเงิน ที่จะคอยดึงคุณกลับมาเมื่อคุณเผลอไผลไปกับกิเลสเย่ายู่ แต่เส้นทางอีก 5 ปี มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกครับ มันต้องมีมารหรืออุปสรรคเข้ามาทดสอบใจเราแน่นอน เราจะรับมืออย่างไร มาหาคำตอบในตอนหน้าครับ ทุกคนครับ ในการเดินทางไปสู่ความมั่งคั่ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เศรษฐกิจที่ผันผวน แต่เป็นใจที่หวั่นไหวของเราเองครับ ระหว่างทาง 5 ปีนี้ แน่นอนว่าคุณจะต้องเจอมารในรูปแบบต่างๆ มารแห่งความอยากได้อยากมี เพื่อนซื้อรถใหม่เราก็อยากได้บ้าง มารแห่งความท้อแท้ เก็บเงินตั้งนานได้นิดเดียวเลิกดีไหม มารแห่งความประมาท คิดว่าใช้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยหาใหม่ เมื่อมารเหล่านี้เข้ามาเคาะประตูใจ ขอให้คุณใช้อาวุธที่เราเตรียมไว้ครับ นั่นคือจดหมายจากอนาคต ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อ หรือรู้สึกอยากจะทุบกระปุกหมูมาใช้ ให้หยิบจดหมายฉบับนั้นขึ้นมาอ่าน อ่านช้าๆทีละประโยค ให้เสียงของตัวคุณในอนาคตปลอบประโลมใจคุณ อย่าเพิ่มยอมแพ้นะ ฉันรอเธออยู่ตรงนี้ ถ้าเธอหยุดเดิน ฉันจะหายไป ให้ระลึกถึงหลักขันติหรือความอดทนครับ ความรวยที่ยั่งยืนต้องใช้เวลาเหมือนการปลูกไม้ยืนต้นครับ วันแรกๆเรามองไม่เห็นรากที่หยั่งลึกลงดินด้วยซ้ำ เราเห็นแต่ความว่างเปล่า แต่ถ้าเราหมั่นรดน้ำ ออมเงิน พรวนดินหาความรู้ วันหนึ่งมันจะเติบใหญ่ให้ร่มเงาและออกดอกออกผล จำไว้นะครับว่าความทุกข์จากการอดเปรี้ยวไว้กินหวานในวันนี้ มันเป็นเพียงความทุกข์ชั่วคราว แต่ความทุกข์จากความจนในยามแก่เฒ่า มันยาวนานและทรมานกว่ามาก ใช้จดหมายเป็นกรอบป้องกันใจ ใช้เป้าหมายที่ชัดเจนเป็นแสงนำทาง แล้วคุณจะก้าวข้ามบททดสอบเหล่านี้ไปได้ครับ และในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้าย เราจะมาสรุปบทเรียนทั้งหมด เพื่อส่งคุณขึ้นสู่ฝั่งแห่งความมั่งคั่งอย่างสมบูรณ์ครับ เดินทางมาถึงบทสรุปของการเดินทางอีก 5 ปีฉันต้องรวยแล้วนะครับ ตลอดทั้ง 7 ตอนที่ผ่านมา เราไม่ได้แค่คุยเรื่องเงิน แต่เราคุยเรื่องจิตวิญญาณของการสร้างเนื้อสร้างตัว เราเริ่มจากการยอมรับความเจ็บปวดในปัจจุบัน เราทำความเข้าใจสมองที่มักหลอกเรา เราสร้างตัวตนใหม่ผ่านจดหมายจากอนาคต เราเติมเต็มรายละเอียดด้วยความรู้สึก เราขอบทุนตัวเองล่วงหน้า และเราสร้างวินัยผ่านสัจจะและขันติ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดทิ้งท้ายว่า ความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การมีเงินมหาศาลให้คนอื่นอิจฉา แต่คืออิสรภาพครับ อิสรภาพที่จะปฏิเสธงานที่ไม่ชอบ อิสรภาพที่จะใช้เวลากับคนที่เรารัก และอิสรภาพจากความกังวล จดหมายจากอนาคตที่คุณเขียนไม่ใช่แค่กระดาษเปื้อนหมึก แต่มันคือแผนที่ลายแทงขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในใจคุณเอง ขอให้คุณเก็บรักษามันไว้ให้ดี กลับมาอ่านมันทุกครั้งที่หลงทาง อีก 5 ปีข้างหน้า เมื่อวันนั้นมาถึง วันที่คุณได้เป็นเศรษฐีตามที่คุณตั้งใจ วันที่คุณได้เปิดอ่านจดหมายฉบับนี้อีกครั้ง ด้วยมือของคุณเองที่สั่นเทาด้วยความปิติ คุณจะรู้ว่า ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดจากฟ้าประทาน แต่เกิดจากการกระทำเล็กๆ ของคุณในทุกๆ วันนับจากนี้ ขอให้ผลแห่งความเพียร ความอดทน และสติปัญญาที่คุณได้เริ่มเพาะบ่มในวันนี้ จงส่งผลให้คุณพบกับความมั่งคั่งที่มั่นคง และความสุขที่ยั่งยืน ขอให้คุณในอีก 5 ปีข้างหน้า ขอบคุณคุณในวันนี้ ด้วยรอยยิ้มที่กว้างที่สุดครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แต่การเดินทางของคุณเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สวัสดีครับ